สองครับปลาตอง ปลาตองสองตัวครับนี่ครับ ปลาปากครับผม ปลาปลากดครับ ครับว่ามันมานครับมึงยังครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพอกันที่เก้าครับกับผม อบพายุหากินตามแม่น้ำโขงครับผมนี่ก็ ใส่เบ็ดลักไว้ครับ ใส่เบ็ดลักไว้ เลยมายามครับผม ลุ้นกันครับว่าจะเป็นจังไดครับ กรีดยางมากเลยเลาะยามเบ็ดครับสวยแน่ โอ้ยฮอตบอลลอนครับผม หลังนี้ก็ ยังคือเก่าอยู่ครับป่าก็ได้ ลุ้นหลังต่อไปครับ บอลลอน ป่าเหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับผมลุ้นหลังต่อไปครับผมหมานบุหมานครับ โอ้มองไผ่นอน ป่าเหยื่อหรือป่า โอ้มีนะ ครับหลังนี้ก็ยังบอลอน โอ้หลังน่ากินครับผม ป่ายังวะ ลุ้นไปด้วยกันครับผมเห็นแล้วครับหลังนี้ครับ โอ้ปลากดครับผม มันมานครับผม นี่ครับ ตัวแรกครับผม ตามเหยื่อไว้ครับเพื่อได้ลุ้นกังเว้นครับผม สีมันมืดอยู่เลยวะกล้องก็ได้ อ่ะลุ้นหลังต่อไปครับ ลุ้นหลังครับ โอ้ หล่อนครับหลังนี้ หลังนี้ก็กินครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยครับโอ้ โอ้ไปยังวะ โอ้ย โอ้โหรุดซะเนาะ โอ้ปลาครับ ตามเหยื่อวัยรุ่นอยู่ครับผม โอ้สองหลังติดเลยครับ โอ้เกาะยังวะโอ้เกาะบิด โอ้ย ลุ้นอาการครับโอ้กดครับตัวนี้ กดครับผมกดขาวครับ โอ้หมานอยู่ครับ ตามไปลุ้นตอนแรกครับผม ลุ้นหลังต่อไปนะกันครับ ได้ใส่อยู่บ่แถวนี้ <coughs> จนลืมเพราะมันหกไร หาบ่อยากเห็น โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้หากกจากไข่ครับ นี่ครับ หากออกจากไข่ครับปลากดตัวนี้ ลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ หลังนี้หล่อนครับผม โอ้ หลังนี้ก็กินครับผม อาด ขี้เหลี่ยมตาแท้ละบาดนี้ เหลี่ยมตา เหลี่ยมตา โอ้โห โอ้ ตัวน้อยๆ โอ้ เกือบหลุดครับ เบ็ดมันจัง อ้าว หลุดแล้ว ยังบ่ได้ปลดซ้ำ หลุดก่อนครับ ตามไปลุ้นอีกครับผม อู้ พี่น้องครับ สายเพียกจมครับ ลุ้นเพียกแขนนะกันครับ นี่บ่ได้มัดเบ็ดครับผม มันเป็นป่าเลย มัดเชือก นี่ครับ มัดเชือกแขนไว้ครับผม แต่สายเพียกจมครับ โอ้ ใจเหลื่อมตาเลย โอ้ หลังนี้หล่อนครับ หลังนี้หล่อนครับ สายเพียกคือจมจ้ะ โอ้ เห็นแล้วครับ อยู่พุ้นครับผม โอ้ย เรือมันไปทางไหนเนาะบัดนี้ มันเป็นน้ำวะ น้ำเวินครับอยู่นี่ โอ้ย โอ้ โอ้ ได้ลุ้นอยู่แล้วครับผม ปาด เหลื่อมตาแทน โอ้ ปลาตองครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ โอ้ย เกาะมิ่นเดียวครับผม เกาะนิดเดียวเลยครับ โอ้ ตามไว้ครับ เทื่อได้ลุ้นอีก เอาลุ้นหลังต่อไปครับผม โอ้หลังนั้นก็กินครับพี่น้องปลายังวะ โอ้ยเกาะโอ้ย เบ็ดเกาะครับ ปลาคือมืดแท้ <laughs> คือมืดแท้กองนี่ก็ได้ ปลายังวะ โอ้ยเกาะ โอ้ย เบ็ดเกาะครับ แล้ว โอ้ยโอ้ย เอาลุ้นกันครับผม โอ้ ปลาขาวครับน้อง ปลาขาวน้อยครับ นี่ครับปลาขาวครับผม โอ้ ตัวนั้นกระจุงครับพี่น้อง โอ้ย เพียกระเกาะเรือบาดเนี่ยโอ้ ตามหลังด่วนไว้ก่อนครับผม เธอได้ลุ้น เธอได้ลุ้นครับ โอ้ ลุ้นหลังนี้แล้วกันครับผม จุ่มมือกันนะครับ หล่อนอยู่ นี่ครับ ปลาเข็งครับ โอ้ลุ้นหลังนี้ครับผม หลังนี้ก็กินครับ ตัวใหญ่อยู่ครับปลาตองอีกแล้วครับผม โอ้ได้สองครับ โอ้ โอ้ มาครับปลาตองสองตัวครับมันนี่โอ้ โอ้ หมานครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ตะเว็นแหย่ตาแล้วบ่อยากเห็นเลยครับ กล้องก็ได้ โอ้ หกขนาดครับ นี่ครับ ปลาครับ ได้สองครับ ปลาตอง ปลาตองสองตัวครับ นี่ครับ ปลาปากครับผม ปลาปลากดครับ ครับว่ามันหมานครับ มีอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็สวัสดีครับผม